สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ครัวคนอ้วนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำเมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆเหมือนเคยค่ะ กับเมนูผัดพริกแกงเครื่องในไก่หน่อไม้ดอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและส่วนประกอบกันเลยนะคะ ว่าจะทำกันยังไง ไปดูกันเลย อันดับแรกเดี๋ยวเรามาลวกหน่อไม้ดองกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะล้างความเปรี้ยวความเค็มของเขาเนี่ยออกบ้างบางส่วนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ของเราลงไปต้มเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบชิ้นเล็กๆก็สับก่อนนะคะ แล้วค่อยนำลงไปต้มนะ เดี๋ยวเราตั้งไว้ให้เดือดค่ะ ประมาณสัก5นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวตักออกนะคะ ครบ5นาทีแล้วเราก็ตักหน่อไม้ของเราขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นไปดูขั้นตอนผัดกันค่ะ อันดับแรกใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดค่ะ วันนี้ใช้ประมาณ100กรัมนะคะ จากนั้นผัดพริกแกงของเราให้หอมเลยค่ะ พริกแกงของเราก็หอมได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นใส่เครื่องในไก่ลงไปเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันกับเครื่องแกงค่ะ เครื่องในไก่ที่ใส่ลงไปผัดก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เรามาปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล เมนูนี้จะออกหวานนำนิดหน่อยนะคะ จะใส่น้ำตาลเยอะหน่อยค่ะ ประมาณ2ช้อนชานะคะ พูนๆ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาค่ะ วันนี้จะใช้เครื่องปรุงแค่2อย่างนะคะ เพราะว่าเป็นผัดพริกแกงเนาะ ไม่ต้องปรุงเยอะค่ะ ใช้แค่2อย่างพอนะคะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เครื่องในไก่ของเราก็สุกแล้วนะคะ จากนั้นใส่หน่อไม้ดองลงไปผัดรวมเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันกับพริกแกงนะคะ พักไว้สักครู่ให้หน่อไม้สุกนะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ เมื่อหน่อไม้สุกแล้วก็ใส่พริกอ่อนลงไปค่ะ สำหรับพริกอ่อนใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ และเมนูผัดพริกแกงจะขาดไปไม่ได้นะคะ ใบมะกรูดค่ะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูผัดพริกแกงเครื่องในไก่หน่อไม้ดองของเราวันนี้เป็นไงกันบ้างคะง่ายไหม ลองไปทำกันดูนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ และวัตถุดิบหาได้ไม่ยากค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ KruaKhunPลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ